Undercut คือการที่รถที่วิ่งตามหลังคู่แข่งเข้า pit เพื่อเปลี่ยนยางก่อน เพื่อที่จะได้ยางที่สดใหม่สำหรับใช้ในการทำความเร็วไล่ตามรถคันหน้า และหวังว่าจะแซงนำออกห่างเมื่อรถคันหน้าเข้า pit ขออนุญาตยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพ สมมุติว่าการขับรอบสนามหนึ่งรอบใช้เวลา หกสิบ วินาทีโดยยางเก่า ห้าสิบแปด วินาทีโดยยางใหม่ และการเข้า pit stop ใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบ วินาที รถ A ขับนำรถ B อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วินาที โดยที่ทั้งคู่ใช้ยางเก่า วิธีการทำ Undercut คือรถ B จะเข้า pit ก่อนกำหนดเพื่อไปเปลี่ยนยางก่อน ทำให้เมื่อหลังออกจาก pit แล้ว จะตามหลังรถ A อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า บวกเวลาเข้า pit ยี่สิบ วินาทีกลายเป็น ยี่สิบจุดห้า วินาที แต่ด้วยยางใหม่ รถ B จะสามารถทำความเร็วได้มากกว่ารถ A ถึงรอบละ สอง วินาที ทำให้รถ B สามารถไล่ตามรถ A ขึ้นมาได้เรื่อยๆ หลังจากผ่านไป สอง รอบ รถ A ก็ตัดสินใจที่จะเข้า pit โดยขณะนั้นรถ A นำรถ B อยู่ที่ สิบหกจุดห้า วินาที ทำให้เมื่อรถ A เข้า pit และออกมา รถ B จะขึ้นนำรถ A อยู่ที่ สิบหกจุดห้า ลบ ยี่สิบ เท่ากับ สามจุดห้า วินาที นอกจากนี้ยังมีการทำตรงข้ามกันที่เรียกว่า Overcut คือการที่รถคันหลังวิ่งอยู่ในสนามต่อไม่ยอมเข้า pit แม้คันหน้าจะเข้าไปแล้ว ซึ่งวิธีนี้จะทำให้รถสามารถวิ่งได้โดยมี clean air หรือไม่มีรถคันอื่นขวางหน้า ซึ่งวิธีนี้มักจะใช้ในกรณีที่รถวิ่งตามหลังมีความเร็วมากกว่ารถคันหน้าอย่างเห็นได้ชัด แต่ติดอยู่ข้างหลังเนื่องจากสนามนั้นเป็นสนามที่ทำการแซงได้ยากเช่นโมนาโกหรือฮังการี หรือในกรณีที่คู่แข่งเพิ่งเปลี่ยนยางและยังทำอุณหภูมิไม่ได้ทำให้ความเร็วยังช้ากว่า การจะทำ Undercut หรือ Overcut ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และสภาพรถในเวลานั้นๆ ซึ่งการเลือกแผนที่ถูกต้องนั้นสามารถช่วยในการตัดสินผลแพ้หรือชนะได้เลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาฟิล์มติดรถยนต์ เราขอแนะนำ Solar เอฟ เอ็กซ์ ฟิล์มเซรามิกคุณภาพสูงจากอเมริกา รับประกัน สิบแปด ปี พร้อมโปรโมชั่นพิเศษเพียงแจ้งว่าเป็นผู้ติดตามช่องรอบรู้เรื่อง F1 ลดไปเลยทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์